สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Lightsaber Escape ครับ ของ Google Chrome เขาให้เล่นฟรีเนาะตอนนี้ ก็เราจะมาเป็นเจไดกันสักวันหนึ่งวิธีเล่นนะครับ ก็คือเข้าไปที่เว็บข้างบนครับ lightsaber lightsaber.escape ใช่ไหมเราก็เข้าก่อน g.co ต้องใช้มือถือเล่นนะครับ ต้องใช้มือถือ เล่นนะครับ เข้าไปตามเว็บที่มันเขียนไว้เลย g.co/lightsaber e e e s 18 go ก็กำลังเข้าอยู่นะครับ เนี่ยพอเข้าแล้วจอก็จะเปลี่ยนว่าเราเข้ามือถือแล้วนะ ต่อแล้วต่อแล้ว มา ลุย ลุยลุย มา มา ตื่นเต้น ขั้นแรกคุณต้องเรียนรู้ก่อนนะครับ ให้เปิดดาบเลเซอร์ก่อน เปิดดาบเลเซอร์ งอ งอ ปัดแสง โอเค โอเค มา ไม่ยิงตรงๆอ่ะ จะโดนไหม เอ้ย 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 ลุยพร้อมลุยแล้ว เจ้าพร้อมลุยแล้ว มา เอ้ย เฮ้ย กระจอกมากโดนเราฆ่า เอื้อโอ้เพียบเพียบ ทั้งตัวเลย อย่าอย่า อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า เฮ้ย เอามันยิงไม่โดนเราเราก็ปัดไม่โดนมันเลยนะเนี่ยสรุปมันโง่หรือเราโง่กว่าวะเนี่ย นี่โดนแล้ว เอื้อโดนแล้ว โดนสักทีเถอะ มัน สรุปแล้วเราโง่หรือมันโง่วะ มา บิ๊ก ว่าไงบิ๊กจะวิ่งไปเหรอบิ๊ก มาหา แป๊บนึงนะบิ๊ก นั่งก่อนนั่งก่อน มา นี่แน่โง่นะ อ้าวปิดดาบแล้ว เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น มา โอ้เพียบเพียบเลยเพียบเลย เพียบเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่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 ใจได้อ้าว โอเวอร์ว่ะเอาใหม่ มา นี่แน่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  ถึงละ ข้าวใช่ไหมนั่งก่อนนั่งก่อน เดี๋ยวพี่Nant สู้เสร็จกันเนาะเดี๋ยวเรากินข้าวกัน มา นั่งก่อนนั่งก่อน มา สู้ไงวะเนี่ย เฮ้ย เออ เออเอ้ยโอ้ยโดนเออ เอ้ย เอ้ย เอ้ยนี่แน่ เออโอ้ยตายห่าเออ เฮ้ย เฮ้ยอย่า แทงแม่งเอ้าแทงไม่ได้ เออโอ้ยตายห่าเออ เฮ้ยอย่า อย่า อย่า ยื้อ เออเอา disconnect อ้าว มือถือดับ <laughs> มือถือดับ EE18 อันนี้โอเค อะไรกัน <laughs> มือถือดับ กำลังมันเลยมา ต่อ ไอ้ยา เอา ว่างเหรอ อย่า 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 กันได้ฟันแม่งเลยชนะแล้วโว้ย มาอีกมา หน้าไหนก็เข้ามา อ้าวจบแล้ว โอ้โห เลือกซีนที่ดีที่สุดสำหรับคุณเพื่อแชร์ ซีนเนี่ยเท่สุดแล้ว โอเคครับก็ใครอยากเล่นก็ลองเล่นกันดูนะครับ เมื่อกี้ มีมือถือดับด้วย กดเล่นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ผมใหม่ครับกับเกียนครับเกียนพาลุยครับวันนี้เล่น ว่างๆเนาะขำๆก็แนะนำมาก็เล่นหน่อย Lightsaber Escape ครับ เล่นกันได้ทุกคนครับ ตาม URL ข้างบน บนนั้นเลยเจอกันครับ สวัสดีครับ